ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้ผมก็จะพามาชมนะครับแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะครับกับตัวเลขแนวทางที่ผมได้มาสำหรับงวดที่แล้วก็เข้าฝั่งลาวนะครับเจ็ดสองนะครับเข้าตัวรองเจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด สองนะครับตัวเจาะนะครับตัวรองก็สาม สี่นะครับแอดมินไม่ได้ดึงเข้ามานะครับ วันนี้ผมก็ได้ตัวเลขเด่นมาแล้วก็มาชมกันเลยนะครับกับเลขที่ผมได้มานะครับเลขผมเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดในรูดสองกับสี่นะครับเพื่อความชัวร์นะครับสำหรับสองก็จะเจาะ นะครับสี่คู่นะครับก็จะมีศูนย์ สอง สาม สอง สี่ สองแล้วก็แปด สองนะครับ สำหรับสามตัวก็จะมีศูนย์ สี่นะครับสำหรับ สำหรับสี่นะครับก็จะมีศูนย์ สี่นะครับสี่ หนึ่ง สี่ สามแล้วก็สี่ หกนะว่าเจาะสี่คู่สายวิ่งสายรูดก็รูดนะครับเพื่อความชัวร์สำหรับตัวเด่นสามตัวก็จะมีหนึ่ง ศูนย์ สี่ สอง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่นะครับศูนย์ หนึ่ง สี่นะครับแล้วก็สอง สี่ สองแล้วก็หนึ่ง ศูนย์ สี่นะครับสำหรับสี่ตัวก็จะมี สองพัน สองพันสิบสี่ นะครับก็จะมี สามพัน นะครับ สามพันสองร้อยสี่สิบสอง แล้วก็จะมี สองพันหนึ่งร้อยสี่ นะครับสำหรับเบิ้ลก็จะกันไว้ให้สามคู่นะครับก็จะมี อ่าสอง สอง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่งนะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่ยี่สิบสามนะครับ พฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เอ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินนะครับขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านนะครับสวัสดีครับ